สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสโอครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่ที่โครงการชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนจากมั่นคงเคหะการนะครับผม
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีเนื้อที่ดินเริ่มต้นประมาณร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับ
อืม
รูปแบบของบ้านเขาจัดมาเป็นยังไงและตัวโครงการเป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปเดินดูของจริงกันครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้านชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนจากมั่นคงเคหะการครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะครับ เป็นถนนที่อยู่คู่ขนานไปกับถนนพระรามสองครับ ยาวไปจนถึงจังหวัดสมุทรสาครบริเวณตำบลมหาชัยนั่นเองนะครับ ซึ่งคนพื้นที่ที่ใช้งานถนนเส้นนี้ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี ตัวโครงการชวนชื่นเนี่ยจะตั้งอยู่ในซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ บริเวณกิโลเมตรที่สิบเอ็ด ซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสิบแปดนี้จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนบางบอนสี่นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นถนนที่เชื่อมจากถนนเอกชัยไปยังถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้นะครับ ส่วนการเดินทางไปยังโครงการนะครับ ถ้าเรามาจากถนนเอกชัยก็จะสะดวกกว่านะครับ โดยเข้าซอยหนึ่งร้อยสิบแปดเข้ามาประมาณสามร้อยเมตร ก็จะเจอกับตัวโครงการเลยนะครับ ส่วนรูปแบบของชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนเป็นหมู่บ้านจัดสรรบนเนื้อที่ประมาณสามสิบเอ็ดไร่ครึ่งครับ แบ่งออกเป็นบ้านทั้งหมดเก้าสิบสี่หลัง โดยแบบบ้านจะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นทั้งหมดนะครับ มีอยู่ด้วยกันให้เลือกสี่แบบ และทุกหลังจะมีขนาดที่ดินเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไปจนถึงสองร้อยกว่าตารางเมตรครับ ซึ่งจะเน้นบ้านที่มีพื้นที่ดินโดยรอบ ให้เราสามารถจัดสวนตกแต่งหรือเพิ่มเติมฟังก์ชันอื่นๆของเราได้นะฮะ รายละเอียดภายในโครงการจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพาไปชมกันครับ
คุณผู้ชมครับระบบ Security ของที่นี่ก็จะมีป้อมรปภอยู่หน้าหมู่บ้านแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีรั้วกั้นไม้กระดกเพื่อที่จะคัดกรองคนที่เข้าบ้านนะครับ
ครับ อืม อืม
ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยขับรถเข้ามาจะเป็นระบบ Easy Pass คือขับเข้ามาใกล้ๆไม้กระดกมันจะเปิดแล้วก็ลูกบ้านขับเข้าไปได้เลย
ส่วนถ้าเป็น visitor นี่ก็จะมาแลกบัตรกับรปภก่อนนะครับผม
ใช่ซึ่งจะมี ซี ซี ที วี ถ่ายพวกทะเบียนรถพวกอะไรพวกนี้เอาไว้ด้วยครับคุณผู้ชม
อืม
ในโครงการเนี่ยจะมีถนนที่เป็นถนนเมนหลักหลักๆเลยของเขานะครับยิงตรงเข้าไปเป็นแกนกลางของตัวโครงการครับ
ครับ
อันนั้นจะเป็นถนนกว้างเก้าเมตรแต่เป็นถนนเก้าเมตรที่มีสองข้างทางปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ให้นะครับ
อืม
ซึ่งต่อไปในอนาคตก็จะเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงานั่นเองนะครับ
ครับ
ส่วน Facility ที่สำคัญที่สุดของโครงการอยู่หน้าหมู่บ้านนี้นะครับก็จะเป็นคลับเฮาส์สองชั้นนะครับ
อืม
ซึ่งตัวคลับเฮาส์ของที่นี่คุณผู้ชม เขาจะทำมาไว้ทางด้านหน้าโครงการเพื่อที่จะเป็นอีกเสมือนกับล็อบบี้ให้ลูกบ้านรับขงรับแขกหรือมาใช้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ครับ อืม ในกรณีที่เราแบบว่าอาจจะนัดเจอใครแต่ไม่ได้อยากให้พาเข้าไปที่บ้านก็มาจัดนัดนัดเจอกันตรงนี้
อืม ใช่
นะฮะ
ก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเขาก็จะทำเป็นอาคารซึ่งค่อนข้าง private พอสมควรเพราะอยู่ใกล้ป้อมรปภด้วยนะครับ
ครับ
อาคารตรงนี้พอเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเจอพื้นที่นั่งเล่นเป็นล็อบบี้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพื้นที่สวนที่เขาปั้น
อืม
landscape เอาไว้ให้แบบนี้นะครับ
อืม
ด้านในตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีฟิตเนสเป็นฟิตเนสติดแอร์นะครับสามารถมาออกกำลังกายตรงนี้ได้ส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องของนิติบุคคลเขาก็จะมีคนนิติบุคคลคอยดูแลตัว Facility ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยแต่สระว่ายน้ำเขาไม่ได้วาง on ground บนพื้น
อ่าเขาเอาขึ้นไปไว้ชั้นบนนะครับ
ใช่เพื่อที่จะสร้าง Privacy ให้ลูกบ้านเวลาลูกบ้านมาใช้เนี่ยว่ายนงว่ายน้ำคนข้างนอกจะมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูกันครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ด้านบนของตัวคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นอยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็พื้นที่สระว่ายน้ำอีกด้านหนึ่งนะครับ
อืม ครับ อืม
เวลาเราจะเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยด้านล่างตรงใกล้บันไดเขาจะมีพื้นที่ที่เป็นล็อกเกอร์ห้องนงห้องน้ำอะไรต่างๆเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเดินขึ้นมาก็ได้
อืม ไม่งั้นเดินขึ้นมาก็ต้องลงกลับไปเปลี่ยนชุดใหม่แล้วก็เดินกลับขึ้นมาใหม่เมื่อยเมื่อยนะฮะ
ใช่ซึ่งก็คงไม่มีใครก็ทำแบบนั้นนะครับเขาเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำปุ๊บเราก็เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำแล้วคุณผู้ชมสระว่ายน้ำของที่นี่จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดความกว้างประมาณห้าเมตรความยาวประมาณสิบเมตรนะคุณผู้ชม
ครับ อืม
คือว่ายอ่ะว่ายเล่นๆแบบพอพักผ่อนสบายๆได้แต่มาว่ายน้ำออกกำลังกายจริงจังสระมันอาจจะเล็กไปหน่อยนึง
อ่าใช่ อืม
แต่ตัวสระว่ายน้ำตรงนี้เขาจะมีพื้นที่เด็กเล็กๆตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเรามานั่งเนี่ยมันจะมองเห็นวิวสวนที่เป็นสวนส่วนกลางที่เขาจัด landscape ไว้ตรงด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น Facility ส่วนกลางของตัวโครงการเขาเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมมาดูบ้านตัวอย่างสักหลังนึงนะครับ
ใช่แล้วครับ บ้านของที่นี่เขาจะมีหลายแบบอยู่นะฮะคุณผู้ชมแต่แบบที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยจะมีชื่อว่ากัลปพฤกษ์นะครับผมซึ่งตัวบ้านก็จะเป็นบ้านสองชั้นหน้าตาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านจะประมาณ สองร้อยสิบแปด ตารางเมตรนะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะครับบ้านของที่นี่เขาจะเป็น หนึ่งร้อย ตารางวาหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมฟังก์ชันของบ้านก็จะจัดออกมาเป็น
อืม
สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับ
คุณผู้ชมครับตัวบ้านเนี่ยความที่เขาจัดมาบนเนื้อที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาแต่ลักษณะของบ้านเนี่ยมันแค่สองร้อยสิบแปดตารางเมตรมันทำให้เหลือพื้นที่รอบบ้านที่จัดสามารถจัดสวนทำนู่นทำนี่ได้เยอะ
อืม อืม ใช่หรือจะจอดรถเพิ่มก็ได้นะฮะ
ใช่ส่วนรูปแบบของบ้านนะคุณผู้ชมเขาก็จะทำบ้านที่มีพื้นที่หน้าบ้านเยอะพอสมควรเพราะตัวบ้านมันจะล่นไปชิดด้านหลังนะครับแล้วก็
อืม ประตูรั้วจะเป็นประตูแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
เป็นประตูเลื่อนแบบนี้ซึ่ง ความที่หน้าบ้านมันเป็นหน้าบ้านที่ค่อนข้างจะกว้างดังนั้นตัวประตูทำเป็นประตูชิ้นเดียวแล้วก็เลื่อนไปทางนู้นได้
อืม
เราติดตัวเรียกว่าตัวประตูอัตโนมัติได้นะครับ
มอเตอร์
สามารถกดรีโมทรีโมทได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร ส่วนเวลาเราจะเข้าออกแบบคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยก็จะมีประตูอีกชุดหนึ่งอยู่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ที่ทิ้งขยะก็จะทิ้งด้านในบ้านแบบนี้นะครับ ส่วนคนเวลาจะมาเก็บขยะเก็บจากด้านนอกครับ
อืม ครับ
เวลาเราขับรถเข้ามาจอดเนี่ยเราก็ขับรถเข้ามาจอดตรงๆแบบนี้เลย คือถ้าจำเป็นเนี่ยจอดรถเบียดเบียดกัน สามสี่ คันได้นะบ้านหลังนี้
อืม
แล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ใต้ชายคาแบบนี้
ครับ
นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะต่อเติมเพิ่มเติมได้ ถ้าเกิดว่าเรารถเราจอดเยอะเราอยากได้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่ในร่ม
อืม
นะครับ ก็ต่อเติมทำทำเป็นที่จอดรถทำเป็นที่อะไรที่มีหลังคาได้
อาจจะ ติด หลังคากันสาดเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนะฮะทำให้แบบว่าตรงนี้จอดในร่มสองคัน
ใช่
แล้วเพิ่มมาอีกสองคันก็เป็นสี่อะไรอย่างนี้
ใช่ ส่วนตัวบ้านเนี่ยก็เหลือพื้นที่ดินไว้เยอะพอสมควร อย่างพื้นที่ดินตรงนี้เราก็สามารถจัดสวนทำนู่นทำนี่ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้นะครับพื้นที่ด้านข้างบ้านอีกนิดหน่อยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
คือลักษณะของการจัดของที่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากบ้านสมัยใหม่เยอะพอสมควรตรงที่ว่า
อืม อืม
ที่ดินมันเยอะ
อ่าใช่
คือบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะมีที่ดินกันเริ่มต้น ห้าสิบหกสิบ วา แต่นี่เริ่มต้นกันร้อยวาเข้าไปแล้ว
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีพื้นที่เหลือให้เราทำอะไรเล่นๆได้หลายอย่างนะครับส่วนประตูทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีประตูทางเข้าบ้านสองชุด ชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็คือเวลาเราขับรถเข้ามาจอดแล้วจะเดินเข้าไปครัวหรือเข้าไปง่ายๆ
อืม
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปตรงนี้ได้เลย
ครับ
แต่เวลาแขกไปใครมาเนี่ยก็จะเดินเข้าทางด้านนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะทำเฉลียงยื่นออกมาได้ข้างหน้าได้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ใช่ เป็นเฉลียงภายในร่มนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้บ้านหลาย ๆ ที่ตรงนี้มันจะยังต้องตากแดด
อืม
แต่ว่าพอมันมีเนื้อที่ดินเยอะเนี่ยเขาก็ดันตัวหลังคาตรงนี้มาเพิ่มได้นะครับ
ใช่ ใช่ซึ่งเวลาเราเราสามเราเข้ามาใช้เนี่ยเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อเนกประสงค์เยอะแยะเลยนะเราอาจจะเอาโต๊ะมานั่งชมสวนชมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับใช้กึ่ง
อืม ใช่ outdoor
outdoor นะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในบ้านกันว่าเขาตกแต่งยังไงครับ
อืม ครับ
คุณผู้ชมครับด้านในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีระยะที่เขาถมพื้นบ้านสูงขึ้นมาจากส่วนของชานบ้านหน่อยนึง
ครับ
ก็ประมาณสักสิบเซนติเมตร
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ดีนะในแง่เราล้างทำความสะอาดบ้านหรือฝุ่นเปิดเวลาเราดันฝุ่นเนี่ยออกไปข้างนอกมันจะได้ง่ายๆในขณะที่เวลาเราเปิดประตูหรืออะไรต่างๆพวกฝุ่นพวกอะไรจะได้ไม่ฟุ้งเข้ามาในบ้านได้ง่ายนะ
อืม
อันนี้จริงๆเนี่ยจากชานบ้านเนี่ยมันสูงขึ้นมาประมาณสิบเซนแล้วแต่ตัวส่วนของตัวชานบ้านเองก็ยกระดับสูงขึ้นมาจากพื้นของ
พื้นดิน
ที่จอดรถหรือพื้นดินด้านนอกสูงประมาณสักสามสิบเซนนะครับก็ตัวบ้านก็ยกสูงขึ้นมาพอสมควร
อืม
ส่วนตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นบ้านที่ดูโปร่งโปร่งโล่งๆมีช่องแสงเยอะๆ
ครับ อืม
ซึ่งช่องแสงด้านหน้าเนี่ยตรงประตูตรงนี้เขาก็ใส่เป็นประตูกระจกซึ่งสามารถเปิดได้สองด้านเลยเปิดด้านนู้นก็ได้เปิดด้านนี้ก็ได้นะครับก็เป็นช่องแสงขนาดใหญ่แต่คุณผู้ชม
ครับ อ่า
บางคนก็ไม่ได้ชอบประตูกระจกแบบนี้ บางคนก็ชอบประตูไม้ใหญ่ๆบานทึบ
อืม
เพราะว่าส่วนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นส่วนที่อยู่ติดทางด้านหน้าบ้าน
ครับ
หลายคนก็อยากจะได้ความเป็น privacy ก็อยากจะได้ประตูไม้บานทึบอะไรต่างๆ
อ่ะใช่
ซึ่งก็ไปสามารถไปเปลี่ยนเองได้นะ ไม่ได้ยากเย็นอะไร
อืม หรือบางคนอาจจะติดเป็นฟิล์มที่มันแบบว่ากันกันแสงอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ
ใช่ฟิล์มด้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคุณผู้ชมประตูเนี้ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ
อ่า
คือเนี้ยมันก็จะมีระบบล็อกที่แบบล็อกสองด้านอยู่แล้วแล้วก็อันนี้
อืมมีล็อกตรงนี้อีก
ก็จะมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่งเวลาเด็กตัวเล็กๆเขาจะเปิดเขาจะอะไรจะได้เปิดยากหน่อย
นะฮะ อืม อืม แล้วถ้าเด็กมันตัวสูงหน่อยล่ะครับพี่
เด็กตัวสูงก็เปิดได้สิครับบูมมันไม่ได้ยากอะไรครับ
อ๋อโอเคครับ
เพราะมันโตขนาดนั้นก็ให้มันออกไปเถอะนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ส่วนช่องแสงของที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้คุณผู้ชมเขายังมีช่องแสงอยู่ทางด้านข้างบ้านอีก
อืม
ตัวช่องแสงตรงนี้ ทำหน้าที่ในการดึงแสงเข้าบ้านเพื่อให้บ้านโปร่งขึ้น
ครับ
และเป็นจุดที่สามารถที่จะเปิดชมวิวสวนทางด้านข้างบ้านได้
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นสาระสำคัญนะ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปคือบ้านหลังนี้มันร้อยวานะ
อืม
มันร้อยวาแล้วมันมีพื้นที่สวนด้านข้างบ้านด้วย ดังนั้นเนี่ยสวนด้านข้างบ้านเราอาจจะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ อาจจะจัดสวนสวยๆ หรือเราอาจจะทำเป็นบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ย
ขุดบ่อปลา
ซึ่งเวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะสามารถนั่งชมสวนเราที่อยู่ด้านข้างบ้านได้
อืม
ซึ่งบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน เพราะบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้
พื้นที่ข้างๆมันน้อยนะฮะ
พื้นที่เออ พื้นที่ข้างมันแคบ มันก็เลยไม่ค่อยมีใครมาทำสวนอะไรกันนะครับคุณผู้ชม
อืม อันนี้มันก็จะเปิดโอกาสให้เราแบบว่าสามารถสร้างสรรค์ได้มากขึ้นนะครับคุณผู้ชม
อืม
ส่วนเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยนะฮะ พื้นที่ที่เราจะพบก่อนส่วนแรกจะเป็นส่วนของโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีแล้วก็รับแขกนะครับ ตั้งแต่ระยะชนผนังถึงผนังตรงบริเวณนี้คุณผู้ชมมันจะประมาณ สี่ เมตรนิดๆนะครับ
อืม
ดังนั้นมันก็จะเอื้อให้เราสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ได้หลายชิ้นหน่อย
อืม
โดยที่มันจะไม่มาเกะกะขวางทางเดินนะครับอย่างตรงนี้เขาก็จะวางโซฟาขนาดแบบขนาด
อืม
สองสาม ที่นั่งได้นะฮะ
อืม
จะใส่เป็นโซฟาตัว L เพิ่มโต๊ะด้านข้างมาอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับคุณผู้ชม โต๊ะกลางก็วางเต็มที่เลยนะฮะ แล้วแต่คุณผู้ชมจะจัดนะครับ ส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้ก็จะติดเป็น sideboard วางทีวีไว้ให้นะครับ ซึ่งความจริงถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้พื้นที่เก็บของมากกว่านี้เนี่ย ก็สามารถบิวตู้อะไรเพิ่มเข้าไปได้ให้มันเต็มผนังไปเลยนะครับ
ใช่คุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดกังวลอะไรมากเลย เพราะว่าหน้าบ้านหน้าบ้านเนี่ยมันมีระยะกว้างค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
เวลาเราจัดบิวตู้บิวอะไรไปจัดพื้นที่ตรงนี้เต็มๆก็ยังมีเหลือระยะที่จะสำหรับให้เราเดินผ่านเข้ามาในบ้านได้สะดวกอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ทางด้านหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้ดูแบบนี้ ส่วนโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดหกที่นั่งก็วางไว้แบบสมาชิกในครอบครัวหลายๆคนก็เพิ่มเป็นโต๊ะกลมก็ยังได้เลยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันก็จะติดกับช่องแสงกับจุดเดินออกนอกบ้านได้อีก ตรงนี้ก็จะมีเฉลียงด้านข้างบ้านคุณผู้ชม
อื
ซึ่งตรงนี้พอเราเปิดประตูออกไปยังมีเฉลียงอยู่
ม
แล้วก็ค่อยเดินลงสวน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะทำบ่อปลาหรือทำสระเล็กๆอะไรต่างๆทำไว้ตรงนี้เราสามารถนั่งกินข้าวแล้วก็ชมสวนชมสระได้ด้วย
ครับ อืม
หรือเราจะสามารถเดินออกไปเดินชมสวนอะไรต่างๆตรงนี้ก็สามารถเดินออกไปได้สะดวกครับคุณผู้ชม
อ่า ไอ้พื้นที่เฉลียงเนี่ยความจริงก็ค่อนข้างสำคัญนะ เวลาแบบว่าเราจะใช้งานสวนข้างๆบ้านบางทีถ้าเกิดมันไม่มีเฉลียงเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยอยากเดินออกไป
อืม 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 ใช่แล้วขี้เกียจเดินอ้อมไปด้านหน้าหรือเดินไปทางด้านหลังว่าตรงนี้มันทำไว้สำหรับโชว์แขกไปใครมาที่นั่งกินข้าวก็สามารถมองได้ด้วย
นะครับ <laughs> ใช่ อืม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังมีช่องแสงทางด้านหลังบ้านอีกคุณผู้ชมซึ่งช่องแสงพื้นที่ทางด้าน
อืม พี่ดึงพี่ดึงของผมอยู่ฮะ
ซึ่งช่องแสงที่มีพื้นซึ่งช่องแสงอยู่ทางด้านหลังบ้านเนี่ยมันก็จะเขาก็จะเว้นพื้นที่ระยะไว้ให้จัดสวนได้อีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็สามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆได้
<laughs> อืม ครับ ส่วนพื้นที่ถัดมาตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชมเขาจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซึ่งพื้นที่ครัวตรงส่วนนี้นะฮะ ครัวของที่นี่เนี่ยบอกก่อน
อ่ะกินองุ่น
<laughs> อย่าเพิ่งกินสิ ครัวส่วน อ่ะ ผมลืมเลยจะพูดอะไร ครัวส่วนที่ของบ้านนี้นะฮะ คุณผู้ชมเขาจะมีอยู่สองส่วนนะครับ คือส่วนที่อยู่ภายในบ้านเป็นครัวโชว์ลักษณะแบบนี้กับส่วนที่อยู่ด้าน ด้านข้างๆตรงนี้จะเป็นครัวไทยนะครับ
อืม อืม
พื้นที่ตรงนี้เขาจัดมาให้ดูลักษณะจะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L ธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่แบบเชื่อมโยงระหว่างส่วนครัวที่อยู่ข้างในกับส่วนที่เป็นพื้นที่กินข้าวตรงนี้นะครับ
อืม คุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้สำคัญนะคือจริงๆอ่ะผมอยากจะให้คงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แบบนี้เอาไว้เลยเพราะ
อืม
เราบางครั้งเราไม่ได้อยากมานั่งกินข้าวตรงนี้เด็กๆอยากจะกินแซนด์วิชหรือชงโอวัลตินกินมาม่าง่ายๆเราก็สามารถเอาสตูมาตั้งแล้วก็นั่งกินอะไรง่ายๆเตรียมของอะไรง่ายๆใช่เราอาจจะวางเครื่องปิ้งขนมปังวางเครื่องชงกาแฟวางกระติกน้ำร้อนอะไรไว้แถวๆนี้แหละ
ครับ อืม จะกินตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อืม วางองุ่นไว้นะฮะ
ใช่จะได้ไม่ต้องเข้าไปในเข้าไปในห้องครัวแล้วรูปแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยตรงนี้อ่ะเวลาเรารวมญาติ
อืม อืม
งาน
มันต้องมีสมาชิกเยอะหน่อยนะฮะ
เออมีสมาชิกเยอะตรงนี้มันยังสามารถทำเป็นพื้นที่เตรียมอาหารทำนู่นทำนี่วางของวางของได้ด้วยและ
อืม แบบทำกิจกรรมร่วมกันนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมดูพื้นที่ตรงนี้ครับ
อืม
พื้นที่ตรงนี้มันจะมีพื้นที่วางตู้เย็นสำหรับสำหรับการใช้งานในบ้านด้วยคือไม่ต้องเดินเข้าไปในครัวก็คือสามารถ
อืม ครับ อืมตรงนี้ก็โดนแอร์เย็นๆไปนะฮะ
ใช่สำหรับแบบเวลาเราจะหยิบของกินง่ายๆอะไรต่างๆเราก็เดินมาหยิบตรงนี้ได้มีพื้นที่ล้างเล็กๆน้อยๆได้ด้วย
ครับ อ่ะ ซึ่งด้านหลังนั้นจะมีหน้าต่างเตรียมไว้แล้วนะครับ คุณผู้ชมถ้าเกิดล้างภาชนะอะไรตรงนี้ก็วางตากไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับมีพื้นที่ระบายอากาศคือดีไซน์และ detail ในการออกแบบเขาเนี่ยเขาจัดพื้นที่ space มาได้ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยส่วนพื้นที่ครัวคุณผู้ชมตัวครัวเนี่ยจะเป็นครัวปิดมีประตูปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็พื้นเนี่ยมันจะลดระดับลงมาหน่อยนึงซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ซึ่งช่วยให้เราสามารถล้างความสะอาดครัวได้ง่ายเต็มที่จะได้ไม่เลอะเทอะอะไร
ครับ
แต่ก็ต้องระวังหน่อยเวลาเดินขึ้นเดินลงไม่คุ้นเคยอาจจะสะดุดได้นะครับส่วนตัวครัวเขาเนี่ยเขาก็จัดมาเป็นครัวที่ค่อนข้างมาตรฐานเลยคุณผู้ชมมีพื้นที่พอสมควรสำหรับตัวบ้านขนาดนี้พื้นที่ตรงนี้ก็วางตู้เย็นได้จริงๆตู้เย็นเราจะใส่ตู้เย็นใหญ่กว่านี้ก็ได้ว่าสเปซมันเหลือนะครับส่วนตัวครัวเคาน์เตอร์ครัวจะได้เป็นครัวตัว L แบบนี้ตรงนี้เป็นจุดที่วางเตาเราจะใส่เป็นเตาแก๊สก็ได้คุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ดูดควันแนะนำให้ใส่ที่ดูดควันแรงๆไปเลยคุณผู้ชมเวลาทำจะได้ไม่ต้องเปิดหน้าต่างระบายอากาศส่วนจุดที่เราจะล้างหม้อไหกระทะอะไรต่างๆจงจานอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ซึ่งเขาก็จะเปิดช่องแสงด้านหลังบ้านไว้ให้แบบนี้ด้วยเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟก็ได้แสงธรรมชาติเราส่องเข้ามาตรงนี้ก็ค่อนข้างสว่างดีอยู่ มีจุดหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูก็คือพื้นที่ทางด้านผนังด้านนี้จริงๆเขาต่อปลั๊กต่ออะไรมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะเขาปล่อยเป็นพื้นที่โล่งๆในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมเราใส่เป็นตู้แขวนผนังเต็มพื้นที่ตรงนี้ก็ได้หรือบิ้วเป็นตู้อีกสักนิดหน่อยก็ได้เพราะว่าพื้นที่เก็บของตรงนี้แค่นี้มันอาจจะเก็บพวกอุปกรณ์ครัวนู่นนี่นั่นพอแต่มันไม่เพียงพอสำหรับการเก็บอาหารหรืออะไรอื่นๆที่เราอยากสำรองเก็บไว้ในบ้านเราก็สามารถมาใส่ในตู้แขวนอะไรพวกนี้ได้ครับด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีประตูอีกชุดหนึ่งซึ่งพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย จะเป็นส่วนของรางซักล้างด้านข้างบ้านเขาไม่ได้วางไว้หลังบ้านนะวางไว้ข้างบ้านซึ่งจะมีห้องเมดอยู่ด้านด้านนู้นเป็นห้องนอนเมดแล้วก็มีห้องน้ำเมดอยู่ทางด้านนี้ คือคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้มันขนาดแค่ประมาณสองร้อยสิบแปดตารางเมตรเอง อยู่อาศัยกันได้ทั้งครอบครัวและยังเผื่อพื้นที่ห้องเมดไว้ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีเมดเราก็สามารถใช้เป็นที่เก็บของได้ครับคุณผู้ชม
พื้นที่บริเวณชั้นล่างเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีห้องน้ำมาให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะวางอยู่ตำแหน่งข้างๆครัวตรงนี้นะครับ ห้องน้ำห้องนี้ที่อยู่บริเวณชั้นล่างเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็น powder room ธรรมดานะคุณผู้ชมโดยที่จะไม่ได้มีส่วนอาบน้ำนะครับเพราะว่าชั้นล่างนี่มันไม่ได้มีห้องนอนอะไรนะฮะก็จะมีตัวอ่างล้างหน้าตรงนี้นะครับของ American Standard นะครับแล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีการบิ้วเคาน์เตอร์สำหรับวางของมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวพื้นของห้องน้ำเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นพื้นกระเบื้องกันลื่นแบบนี้นะครับแล้วตัวผนังเนี่ยก็จะกรุด้วยกระเบื้องมาให้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังนี้จะมีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับก็จะได้ถูกสุขอนามัยหน่อยนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้สำหรับพื้นที่ชั้นล่างนะครับหน้าห้องน้ำตรงนี้จะมีเขาบิ้วเป็นพื้นที่เก็บของเล็กๆอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเก็บของใหญ่ๆจริงๆจังๆเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีห้องเก็บของ ขนาดใหญ่อยู่บริเวณใต้ ใต้บันไดอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง ตรงนี้ก็ได้ระยะความสูงพอสมควรเลยนะครับสามารถเก็บของชิ้นใหญ่ๆได้หรือคุณผู้ชมจะไปบิ้วตู้สำหรับเก็บของแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนภายในห้องเก็บของก็ได้นะครับและสุดท้ายตรงนี้จะเป็นประตูสำหรับเปิดออกไปยังส่วนของลานจอดรถนะครับเวลาคุณผู้ชมซื้อของอะไรมาเงี้ยสามารถ ถอยรถเข้ามาจอดแล้วก็เปิดท้ายรถเอาของเข้ามาเก็บบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วก็ตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่บันไดด้วยคือตำแหน่งการวางของเขาอ่ะเขาคิดมาค่อนข้างละเอียดอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
อืม อืม
เวลาเรากลับมาบ้านดึกๆปุ๊บเราจอดรถค่อยๆเปิดประตูเบาๆเราจะย่องขึ้นบันไดมันจะง่าย
อ่าไม่ต้องผ่านส่วนรับแขกใดๆนะครับ
ใช่แฟนเราเขาก็นั่งดูทีวีไปเขาไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าเรามาถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้หรอก โอ้โหเราเปิดประตูเบานะ
ส่วนบันไดของเขาเนี่ยเขาจะวางอยู่เรียกว่าเกือบจะเป็นส่วนตอนหน้าของบ้านนะคุณผู้ชม
ครับ
เวลาเราขับรถเข้ามาจอดแล้วเปิดประตูขึ้นบันไดมาเนี่ยเราจะยิงบันไดยาววนขึ้นไปด้านบนเลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่าชั้นสองเขาจัดยังไงครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่บันไดของที่เนี่ยถึงแม้บ้านเขาจะไม่ได้เป็นบ้านที่ขนาดใหญ่อะไรมากแต่ให้ความสำคัญกับบันไดพอสมควรนะ
ครับ อืม
พอเดินขึ้นมาคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่มี step ตอนหมุนตัวเลยก็เป็นพื้น
อ่ะได้ชานพักบันไดเต็มๆนะครับ
โล่งๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่วางพวกคอมเพรสเซอร์แอร์เป็นงานระบบอะไรต่างๆก็วางซ่อนไว้ทางด้านนี้
เขาให้ช่างปีนออกไปทางนี้เหรอครับพี่โอครับ มันดูจะไปยากนิดนึงนะฮะ
ก็ออกไปทางอื่นก็ได้ครับบูมบันไดพาดก็ขึ้นได้แล้วครับแต่ตรงนี้เขาจะมีช่องแสงซึ่งทำให้แสงธรรมชาติส่องเข้าหน้าต่างด้วยซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างโอเค
โอเค
พอเดินขึ้นมาชั้นสองเนี่ยมันจะมีโถงหน้าห้องซึ่งแจกไปยังห้องต่างๆนะครับคุณผู้ชมชั้นสองเนี่ยมันจะมีห้อง Family Area หนึ่งห้องนะครับห้องนอนเล็กสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กนะครับแล้วก็มีห้อง Master Bedroom
ครับ อืม อืม
เราพาคุณผู้ชมมาดูห้อง Family Area เขาก่อนนะครับตรงนี้ เขากันเอาไว้เป็นห้อง Family Area แต่จริงๆจะเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้คุณผู้ชมจะจัดยังไงก็ได้แล้วแต่เราเพราะเราได้มาเป็นห้องเปล่า
อ่า ลักษณะมันก็คือเป็นห้องแบบที่เขาเอ่อทำเป็น living area ซึ่งอยู่บนชั้นสองนั่นเองนะคุณผู้ชม
อืม
เป็นใช้งานสำหรับคนที่อยู่ในบ้านนะครับ
ใช่เวลาคุณพ่อคุณแม่รับแขกหรือทำอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะลูกๆก็สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์ใช้งานห้องนี้ร่วมกันแทนที่เขาจะอุดอู้อยู่ในห้องของเขาก็มาทำงานตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วแต่เราจะจัดเราจะจัดเป็นเรียกว่าห้องพระก็ได้
อืม ใช่ อืม อืมใช่
ห้องทำงานสำหรับเด็กและผู้ใหญ่รวมกันก็ได้ก็คือเอาโต๊ะทำงานมาตั้งๆเด็กๆมานั่งทำกันบ้านกันตรงนี้ก็ได้
ครับ อืม เป็น library
ใช้เป็นกึ่งไลบรารีอะไรอย่างนี้ด้วยหรือจะจัดเป็นพื้นที่สบายๆติดทีวีทำเป็นห้องนั่งเล่นเกมพ่อแม่ลูกนั่งสนทนาเล่นกันตรงนี้ก็ได้นี่แล้วแต่เรา
อืม แล้วแต่เจ้าของบ้านครับ
ใช่ครับคุณผู้ชม
พื้นที่ชั้นบนเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีห้องนอนอยู่สามห้องอย่างที่พี่โอบอกไปนะฮะ ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องจะวางอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งสองห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน ซึ่งจะวางอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะให้มาตามฟังก์ชันปกตินะครับ มีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ มีส่วนอาบน้ำนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของ American Standard หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว Shower Box เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องไปซื้อตัวฉากกั้นอาบน้ำมาติดเพิ่มนิดนึงนะฮะ ให้มันใช้งานแยกส่วนเปียกส่วนแห้งกันได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องนอนเล็กกันสักห้องหนึ่งก่อนนะครับ ตัวห้องนอนเล็กห้องนี้คุณผู้ชมก็พื้นที่ให้มาโอเคนะครับ ก็สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตไว้ตรงกลางห้องแบบนี้ได้นะครับโดยที่
หรือจะวางหกฟุตก็ได้นะบูม
ใช่ เพราะว่าพื้นที่ข้างๆยังเหลืออยู่นะครับ
อืม
โดยที่ว่าตรงนี้เขาจะใส่เป็นโต๊ะหัวเตียงมาให้ดูอันนึงนะครับแล้วพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเขาจะวางเป็น
อืม
sideboard สำหรับเก็บของอะไรต่างๆ ซึ่งความจริงเนี่ยเราจะทำเป็น sideboard สำหรับวางทีวีก็ได้นะครับ โดยที่จะติดทีวีแขวนผนังหรือจะวางตรงนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ บิวผนังฝั่งนี้ได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ติดกับตัวตู้เสื้อผ้าพี่โออยู่เฉยๆสิครับ <laughs> ตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่ง ก็ให้มาได้ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้คุณผู้ชมต้องไปบิ้วใส่เองนะ
คุณผู้ชมครับจะบอกคุณผู้ชมว่าห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใส่งานบิวนะ
อืม
เนื่องมาจากว่าห้องนี้มันจะมีตำแหน่งของเสาของอะไรอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราบิวเป็นตู้ปิดไปเต็มพื้นที่อ่ะเราจะได้แบบพื้นที่ใช้งานที่ค่อนข้างที่จะเงียบกว่าปกติเลยแหละใช่
ครับ เต็มๆนะฮะ
แล้วห้องนี้จริงๆอ่ะเตียงอ่ะควรจะวางชิดด้านหนึ่งด้านใดเพื่อเอื้อให้เกิดพื้นที่วางโต๊ะหัวเตียงที่ใช้เป็นโต๊ะทำงานได้ด้วย
อืม อืม
คือโต๊ะโต๊ะทำงานเนี่ยผมอยากให้วางชิดติดกับตัวกระจกตัวที่เป็นหน้าต่างอ่ะเราจะได้แบบได้แสงเออได้แสงธรรมชาติอะไรพวกนี้ด้วยซึ่งก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเพราะว่าห้องเนี่ยเวลาเขาขายขายเป็นห้องเปล่าอยู่แล้ว
ครับ อืม จะวางตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ อืม
คุณผู้ชมตำแหน่งของห้อง Master Bedroom จะอยู่ทางตอนหน้าของบ้านนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งเขาจะจัดฟังก์ชันของห้อง Master Bedroom ออกมาเป็นส่วนๆทางนี้ ก็คือ
อืม
ทางด้านนี้พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอ่ะมันจะมีส่วนของพื้นที่ที่เว้าเข้ามาให้แบบนี้ แล้วก็จะวางหัวเตียงเข้า pocket แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเราวางหัวเตียงวางเตียงอ่ะเข้ามาชิดผนังทางด้านนี้ มันจะเหลือพื้นที่ทางด้านหัวเตียงเยอะพอที่เราจะวางตู้หัวเตียงได้ ซึ่งตำแหน่งการวางหัวเตียงสำหรับ Master Bedroom ผมแนะนำให้วางแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่ห้อง Master Bedroom ส่วนมากจะอยู่กันสองคน
ครับ
อยู่สามคนไม่ได้ตีตีกันตาย
มีลูก มีลูกอีกคนนึงไง ลูกตัวเล็กๆอ๋อ
ลูกไปอยู่ในห้องตัวเองดิ
โอเค
คือถ้าอยู่กันสองคนเนี่ยเวลาเรานอนเราสามารถพลิกตัวออกด้านด้านได้ทั้งสองด้านนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวางชิดผนังด้านหนึ่งด้านใดเวลาพลิกตัวเนี่ยมันต้องพลิกตัวผ่านกันซึ่งอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
โอเคครับ
ส่วนของปลายเตียงเนี่ยเหลือระยะเยอะพอประมาณนะครับซึ่งปลายเตียงเขาวางทีวีไว้ตรงด้านผนังด้านนี้
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอมันเหลือระยะเยอะเนี่ยเขาก็เลยจัดเป็นพื้นที่นั่ง
อืม
ดูทีวีแบบนี้ซึ่งจริงอ่ะคุณผู้ชมอย่ามาจัดแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะพี่
เพราะ เวลาจัดแบบนี้แล้วมันจะนั่งดูทีวีมันดูประหลาดประหลาด คือ
มันแบบว่านั่งห่างกันเหลือเกินนะฮะ
ใช่คุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเอาเอา sofa bed ก็ได้นะครับหรือโซฟาที่พนักพิงเตี้ยๆก็ได้มาวางปลายเตียงเลยแล้วเราก็นั่งกิ้งเกือกอยู่แถวๆนี้แหละ
อืม ครับ อืม แล้ววางถ้วยกาแฟยังไงอะพี่ถ้างั้น
ถ้วยกาแฟมันจะเหลือระยะตรงนี้ไงพอวางชิดติดกับปลายเตียงแล้วเนี่ยมันจะเหลือระยะตรงนี้ให้เราวางโต๊ะ
อ๋อ โต๊ะกลาง
เล็กๆสำหรับวางถ้วยกาแฟได้ห้องนี้จะมีของแปลกนิดนึงก็คือเขาทำเรียกว่าระเบียงขนาดใหญ่เลยนะยาวเลยแล้วอยู่ทางด้านนี้นะครับซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยมันเป็นระเบียงที่เราสามารถที่จะออกมาปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรได้เพราะว่ามันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์วางตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาเรากลับบ้านดึกก็มองมาแถวนี้แหละคงมีใครสักคนยืนเฝ้าเราอยู่ทางด้านนี้นะครับ
อืม ส่วนฟังก์ชันของห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมจะวางอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ เวลาเราปิดประตูตรงนี้ปุ๊บก็จะเจอกับตัวตู้เสื้อผ้า ซึ่งวางอยู่หน้าห้องน้ำแบบนี้นะครับ ตัวห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยคุณผู้ชมฟังก์ชันที่เขาจัดมาก็เรียกว่าใกล้เคียงกับห้องอื่นๆนะครับเพียงแต่ว่าห้องนี้มันจะได้พื้นที่ของห้องน้ำที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็ส่วนอาบน้ำที่วางอยู่ติดกับหน้าต่างบริเวณตรงนี้นะครับก็คุณผู้ชมก็ไปซื้อฉากกั้นอาบน้ำมาติดเพิ่มอีกนิดนึงก็สามารถใช้งานได้สมบูรณ์แล้วครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมโครงการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมครับโครงการนี้มันตั้งอยู่บนเรียกว่าซอยบางบอนสี่นะครับซึ่งอยู่บนถนนเอกชัย
อืม ครับ
คือตัวโครงการเนี่ยทำเลของเขาเนี่ยมันเป็นทำเลที่สามารถไปทะลุเชื่อมโยงกับตัวกาญจนาภิเษกกับตัวถนนพระรามสองได้
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็คงเหมาะกับคนที่ทำงานหรือมีเรียกว่ามีความคุ้นชินกับทำเลในย่านนี้คุณผู้ชม
อืม
รูปแบบของโครงการเขาเป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะแปลกอีกหนึ่งโครงการก็คือเป็นโครงการที่ให้เนื้อที่ดินมาค่อนข้างที่จะเยอะก็คือร้อยตารางวาขึ้นไป
ครับ
แต่จัดตัวบ้านมาให้มันเหมาะกับครอบครัวขนาดที่เพิ่งเริ่มต้นหรือครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงเล็กอ่ะคุณผู้ชม
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย บ้านลักษณะของที่โครงการเขาให้มามันจึงเป็นบ้านที่เหมาะกับคนที่มองหาบ้านที่มีเนื้อที่ดิน
อืม
เอาไว้ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นพวกปลูกต้นไม้ทำสวนทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำนะครับ
ครับ
รูปแบบฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยเขาก็จัดฟังก์ชันมาค่อนข้างครบนะครับคุณผู้ชมคือไม่ได้เป็นห้องใหญ่ๆอลังการอะไรแต่ได้ห้องมาค่อนข้างที่จะเหมาะกับใช้งานกับสมาชิกในบ้านได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนอยู่แล้วซึ่งอันนี้เขามีบ้านตัวอย่างกับมีตัวบ้านที่เป็นบ้าน standard ทำเสร็จแล้วผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาดูเองว่าฟังก์ชันของบ้านเหมาะกับเราหรือเปล่าครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนจากมั่นคงเคหะการนะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ธิงค์ออฟลิฟวิ่ง ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะฮะเวลา สิบเอ็ดโมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ